ต้นหอมโดนด่าหนัก หักหลังแอนทองประสม คนอิน เกมรักทรยศ โดนด่าหนักฉากนี้คนอยากตบ ต้นหอมโดนด่าหนักหักหลังแอนทองประสม คนอิน เกมรักทรยศ เป็นละครดราม่าสุดเข้มข้นที่เพิ่งปิดตัวมาเป็นกระแสแรงสุดๆสำหรับเกมรักทรยศ โดยเฉพาะเรื่องราวความสวยของแอนทองประสม และ skill การแสดงที่โชว์ของแบบสุดสมเป็น drama queen ตัวจริงกับบทบาทของภรรยาที่ถูกสามีนอกใจ แถมพอรู้ความจริงก็ยิ่งช้ำ เมื่อครอบครัวคนรอบข้างโดยเฉพาะเพื่อนสนิทของเธอที่รู้เรื่องนี้ แต่เลือกที่จะปกปิดไว้ จึงยิ่งรู้ก็เหมือนถูกหักหลัง โดยฉากที่ถูกพูดถึงไม่น้อยก็คือซีนที่หมอเจ วงเล็บ แอนทองประสม ระเบิดอารมณ์กับหมอโรส ดีเจต้นหอมเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งโรสก็อยากพยายามอธิบายเหตุผลของตนเองว่าทำไมถึงเลือกปกปิด ไม่บอกเพื่อน แต่ก็ดูคล้ายว่าจะเข้าข้างฝั่งสามี ทำเอาแฟนๆที่ได้ดูถึงกับอินจัดเข้าไปคอมเมนต์ด่าดีเจต้นหอมแบบรัวๆ ลามไปยันไลฟ์ที่ขายของกันเลยทีเดียว ล่าสุดดีเจต้นหอมก็ได้ออกมาแชร์คลิปฉากนี้จากละครเกมรักทรยศลงในไอจี แกแกโรสมันไม่ใช่คนเลวนะ มันแค่คิดอีกมุมหนึ่ง พวกแกมารุมด่าฉันทำไมหนักหนา ฮ่าฮ่า อีเพื่อนชั่ว ขณะที่นางเอกแอนทองประสมที่ดูจะอินไม่แพ้ผู้ชมก็เข้ามาคอมเมนต์ว่า ถ้าไม่ติดชุดนะจะกระโดดขึ้นโต๊ะแล้วคร่อมตบแล้ว ทำเอาแฟนๆฮากันสนั่น เข้ามาสนับสนุนแม่กันเพียบ ขณะที่ต้นหอมก็ถึงกับออกปากว่าขอบคุณคอสตูมกันเลยทีเดียว เกมรักทรยศ